สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านใดที่มาดูใหม่ก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับอันนี้ผมเทียบชน3สูตรของงวดวันที่16กุมภานะครับก็คือตัวนี้ ก็สูตรที่1นะครับสูตรที่1ก็ได้50นี่แหละ เลขบนไม่เข้านะครับงวดที่แล้วก็ผมลงคลิปให้ท่านสมาชิกดูแล้ว ตอนนี้ เทียบชน3สูตรของงวดวันที่1มีนาเมื่อกี้เนี่ยนะครับเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ท่านสังเกตตั้งแต่สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3นะครับ ผมวงกลมตัวไหนก็ตัวนั้นแหละนะครับ นะ ถ้าท่านใดที่ ไม่ถูก <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละครับขนาดนี้แล้วนะชัดเจนนะครับชัดเจน ท่านน่าจะจำได้นะถ้าท่านสมาชิกที่อยู่ในช่อง นะ10,000 กว่าท่านนะ ที่อยู่ในช่องก็เห็นอยู่แล้วกระดาษแผ่นนี้อันนี้วันนี้คุยกัน หลังหวยออกนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นของงวดนี้นะเลขออก8188894เลขล่างออก54เห็นไหมเลข5เลขล่างเลข5 5มาตลอดเวลาแต่จะ5อะไร หา1แล้วก็มาหา0แล้วก็มา54อีกนะ ผมบอกท่านสมาชิกแล้วว่า อย่าไปคิดว่าเลขที่ออกแล้วไม่ออกอย่ากองสลากเขาไม่มีพรบนะครับว่าห้ามออกเลขตัวเดิมห้ามออกเลขเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเบิ้ลนี่สังเกตดูนี่เนี่ยเบิ้ลไหม <laughs> เลข8ทั้ง3ตัวใน6ตัวของรางวัลที่1เนี่ย แต่ก็เรื่องของเขาไอ้เรื่องของเราก็เรื่องของเรานะ ฉะนั้น ท่านสมาชิกดูนะ สูตรที่1ผมวงกลมไว้ให้อยู่ที่83 84 94แล้วก็65นะครับ75เนี่ย1 2 3 4 5 6 6ชุดใน12ชุดผมให้แค่6ชุดนะครับตัดออก6ชุดนะสูตรที่1มันมี12ชุดผมตัด6ชุดออกมันจะเหลือ6ชุดก็คือตัวนี้แหละครับตัวที่วงกลมไว้นี้นะครับนี่83 84 93ไอ้94 93ผมตัดนะ เรื่อง เนี่ย64นี่เนี่ยสูตรที่1มันจะมี1 2 3 4 5 6 6ชุดนะครับ ส่วนสูตรที่5นะครับไอ้ขอไป สูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็คือนะ สูตรที่2มันก็จะ ผมเน้นที่74 75 84นั่นแหละแต่ว่า เลขล่าง นะครับล่างออกนี่เลขล่างออก54แต่นี่มัน45นะ ก็ ถามว่าถูกไหมมันก็ผิดนะครับ ผิด มันมี คือผิดนะส่วนตัวผมก็คือผิดสูตรที่2เนี่ยผิด45ก็จริงแต่อันนี้มันออก54เพราะว่ามันออกตัวกลับถ้าถามว่าเรากลับ ไปกลับมาอยู่นี้เนี่ยมันเยอะนะครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8ชุดอ่ะถ้ากลับเป็น16ชุด นะถ้ากลับอ่ะ16ชุดอ่ะ นะ แล้ว16ชุดบนล่าง ก็ลำบากแต่ตัวนี้เนี่ย ตัวเนี้ยชัดเจนนะครับเนี่ย6ชุดเนี่ย6ชุดไม่ต้องกลับตัวไงสูตรที่1เข้าต่อเนื่องนะ งวดที่แล้วเข้า50นะ นี่ครับ นี่ สูตรที่1นะครับงวดที่แล้วนะ เข้า50ตรง นะครับงวดที่แล้วเข้า50ตรงแต่งวดนี้เข้า94ตรง นี่ เข้า94ตรงนะ นี่ตัวนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับท่านใดที่ไม่ถูกส่วนสูตรที่3สูตรที่3ไม่เข้านะครับแต่ว่าผมทำอยู่นะ ไม่เข้าสูตรที่3ไม่เข้านะ นี่ เนี่ยสูตรใหม่ใช่ไหมสูตรใหม่เนี่ย สูตรใหม่เนี่ย49เหมือนกัน มันไปชนกับตัวนี้ เนี่ย สูตรใหม่อันนี้94อันนี้49ก็ทีนี้ก็ ติดตาม3สูตรนี้แหละครับ3นี่เข้าหมดนะถ้าพูดถึงนะ สรุปแล้วเนี่ย นะครับสรุปแล้วเนี่ยตั้งแต่สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3เข้าหมดเลยนะเข้าอันนี้94อันนี้49อันนี้45แต่ออก54นะครับอ่ะ
122
แป๊บนึงนะครับ ลมแรง อ้าว หลังจาก นี้ก็ไปดู แนวทาง งวดต่อไปนะครับวันที่16 มีนานะครับ16 มีนา งวดที่แล้วเลขดับไม่ดับนะครับ งวดที่แล้ว บน ดับ4แต่ออก94ล่างดับ5แต่ออก54ไม่ดับนะแต่งวดนี้ดับนะ งวดนี้เลขดับอยู่นี่ ดับแน่นอนงวดนี้เชื่อผม นะ ดับนะเลขดับ ดับบนอยู่ที่เลข3ดับล่างอยู่ที่เลข9งวดหน้าไม่มีเลข9ใน2ตัวล่างแล้วก็ดับบนงวดหน้าไม่มีเลข3ใน3ตัวบน นะครับงวดหน้าดับชัวร์ ฉะนั้น อนาคตข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ นะเหมือนเดิม นี่ครับ โอ้ยลมแรง นี่ครับ คือ งวดหน้าสบายมากแล้วครับเลขเด่นมันน้อยนะครับเลขเด่นอ่ะเห็นไหม เลขเด่นเนี่ยนี่ไหม เด่นที่สุดเลข1กับเลข3งวดหน้า แต่ดับ3ฉะนั้นเรื่องเลขดับอย่าไปเชื่อนะ แต่ผมต้องทำนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรต้นตำรับของผมตั้งแต่นานและหลายปีแล้วนะครับเรื่องสูตรดับสูตรเด่นอะไรประมาณนี้แต่เชื่อก็ได้ไม่เชื่อคืออยากให้เอาตัวเนี้ย ไอตัวที่งวดหน้าในเลขไอสูตร2เนี่ยได้แค่4ชุดนะครับ งวดเมื่อกี้เนี่ยได้8ใช่ไหมอันนี้งวดนี้ได้4สูตรที่2นะครับสูตรที่2สูตรที่2เมื่อกี้นี่มันเข้า45นะแต่มันออก54เห็นไหมแต่งวดนี้ได้ เนี่ยได้4ชุดเอง สบายมากเลยครับอีกอย่าง เลขเด่นก็เช่นกันก็คือ เลข1นะ เลข1เนี่ยเลข1กับเลข3เนี่ยเด่นที่สุดเลข0รองเลข0รองนะฟังดูดีๆงวดที่แล้วนะท่านสมาชิกมาดูตัวนี้นะครับดู ตัวนี้ ที่ผมจับไว้ให้นะ เห็นไหมเลขเด่นงวดที่แล้วมันเยอะมันเด่น มันไม่ใช่เด่นหรอกมันเด่นนั่นแหละแต่ว่ามันเด่นเยอะมันชนกันเนี่ยเลข5เลข5ชนที่3สูตร นะครับ เลข4ชน3สูตรได้ไหมออก5 4เฉยเลยออก5 4นะเลขล่างเมื่อกี้นี่ออก5 4นะ เด่น8เด่น7ก็8มันก็อยู่ที่ หลักร้อยหลักสิบอะ หลักร้อยอะเลข8เนี่ย เลข8เนี่ยมันอยู่ที่หลักร้อยเนี่ยเห็นไหมผมแนะนำท่านสมาชิกบอกว่า8 7 4 5 3 2นะครับเนี่ยติ๊กสีแดงเนี่ยนะครับ เนี่ยเลขเด่นอยู่ตรงนี้จากนั้นมันก็ออกแค่5 4นั่นแหละเนี่ย5 4 4 5นั่นแหละที่ออกล่าง ส่วนเลข8เลข8ไปอยู่ที่หลักร้อย นะหลักร้อยเพราะว่าเลขออก8 9 4ใช่ไหม ก็นั่นแหละ เนี่ยเลขดับไม่ดับนะแต่งวดหน้าดับชัวร์รับประกันเลย นะรับประกันเลยงวดหน้าดับนี้ ดับ3บนดับ3ล่างดับ9งวดหน้าชัวร์อ้าวแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้ครับ ของงวดถัดไปนะวันที่16ยังไม่ได้สรุปนะอันนี้คุยหลังหวยออกเดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่ง นะครับทั้ง3สูตรนี้เดี๋ยว อันนี้ดูหลังคุยกันหลังหวยออกเฉยๆ ก็เดี๋ยว งวดถัดไปก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเลขใน3สูตรเนี่ยอะไรที่มันชนกันเห็นไหมเมื่อกี้นี้ชน <laughs> ตัวที่ชนไม่เข้า <laughs> นี่ เอาอีกทีมาดูอีกที <laughs> นะ ขอไปนะสมาชิกแต่ว่าผมให้นะ94เนี่ยให้นะ เนี่ย นี่94เนี่ย ผมวงกลมไว้นะ แต่เลขที่ชนก็คือ83 84เนี่ย84 84เห็นไหม78เนี่ย นะครับเนี่ยผมเน้นตรงนี้ นะครับ ก็สูตรนี้กับ45นั่นแหละนี่สูตรที่2นะครับ สูตรที่2กับ45นี่แหละเนี่ยออก54นะ ก็ประมาณนี้แหละ จะว่ายังไง <laughs> ก็โอเคนะครับนะท่านใดที่ไม่ถูกก็เสียใจด้วยท่านใดที่ถูกก็ยินดี นะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้คุยกันลังห้อยออกเฉยๆมานี่อันนี้ยังไม่ได้สรุปยังไม่ได้อะไรก็ท่านใดที่มีความคิดอยากสรุปเอาเองก็สรุปได้นะครับเนี่ย สังเกตดูหน่อยไงเลข1เลข3ก็แค่นี้เองนะครับงวดต่อไปนะครับวันที่16 มีนา 2568 นี้นะครับเตรียมตัว นะครับเตรียมตังไว้เลยนะครับถูก 100% นะแน่นอนชัวร์งวดหน้าชัวร์ ก็เหมือนเมื่อกี้นี้เขาถูกไง ทั้งบนทั้งล่างก็ถูกก็มันจะไม่ถูกได้ยังไงเนี่ยก็มาดูเอาเนี่ยนี่สูตรที่1เนี่ย94สูตรที่2ก็45เนี่ย แต่ว่าตัวนี้ตัวกลับนะขออภัยด้วยตัวกลับนะแต่ตัวนี้มันตรงไงสูตรที่1เนี่ยมันตรงไง เนี่ย นี่ไงตรงไง แต่3ตัวไม่เข้านะที่ผมสรุปให้ท่านสมาชิก3ตัวไม่เข้า นะครับแต่สูตรนี้เนี่ย ท่านสมาชิกจำแม่นๆเลยนะจำไว้เลยสูตรที่1สูตรที่2 3เนี่ยสูตร1 2 3เลขเยอะไหม เยอะแต่ผมไม่ได้ให้เอาหมดนะนี่ เนี่ยสูตรที่1 12สูตรที่2งวดนี้ได้4ชุดเอง งวดนี้ สูตรที่3เนี่ยงวดที่แล้วไม่เข้าแต่ผมทำเดี๋ยวมาเทียบชนกันอีกทีหนึ่ง ระหว่างสูตรที่1 2 3เนี่ยว่ามันชนกันตัวไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะคลิปนี้ เฉลยกัน คุยกันหลังหวยออกเฉยๆนะครับท่านสมาชิกทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ โดนใจกดไลค์กดแชร์ไป แบ่งปันนะครับหวยฟรีไม่มีเงินใครนะครับไม่ได้เก็บตังค์สมาชิกแม้แต่สลึงเดียวเลยผมเลยแทบตายเลย <laughs> โอเค คลิปนี้จบแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ